ผมเสียเวลาชีวิตไปกับโควิดสามสิบหกวันลูกจะวิ่งเข้ามากอดผมต้องวิ่งหนีอันนี้คือสิ่งที่ช้ำที่สุดเลย หลังจากที่รุ่นน้องโทรบอกว่ามันติดโควิดวันแรกผมกับลูกกับแฟนเนี่ยก็คือ แยกกันอยู่เลยโดยเด็ดขาดแยกชั้นกันใช้ผมก็อยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยหลังจากกักตัวสิบสองวัน ผมเริ่มรู้สึกว่ามีมีน้ำมูกแล้วก็ตื้อๆหัวอะไรแบบเนี้ยก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็สรุปว่าติดโควิดเลยปุ๊บผมก็เข้าโรงพยาบาลเลยพอนอนโรงพยาบาลเข้าวันที่สามวันที่สี่เริ่มจะมีไข้หมอก็ตัดสินใจบอกบอกผมว่าเขาเขาวินิจฉัยแล้วว่าผมน่าจะต้องทานฟาวิพิราเวีย
อืม ฮะฮะ อืม
สิบวันวันละสิบแปดเม็ด
อืม
ก็แต่แต่ปรากฏว่ากินไปได้สองวันปุ๊บไข้ก็ลดทุกอย่างกลับมาปกติหมอก็บอกงั้นกินแค่ห้าวันก็พอ
อืม
สุดท้ายก็อยู่โรงพยาบาลสิบสามวันแล้วก็ได้กลับบ้าน กักตัวต่ออีกสิบสี่วันผมเสียเวลาชีวิตไปกับโควิดสามสิบหกวันลูกจะวิ่งเข้ามากอดผมต้องวิ่งหนีอันนี้คือสิ่งที่ช้ำที่สุดเลย
อืม
จริงๆตอนที่ผมติดผมไม่ได้คิดถึงเรื่องเสียชีวิตไม่มีในหัวเลยนะถึงจะดูอ้วนแต่จริงๆแล้วผมก็เป็นคนออกกำลังกายสม่ำเสมอในขณะที่คุณยังไม่ได้เป็นเนี่ย คุณคิดไว้เลยว่าถ้าคุณเป็นคุณจะทำยังไง
อืม
วางแผนหนึ่งแผนสองแผนสามเอาไว้ว่าคุณจะติดต่ออะไรยังไงวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนล่วงหน้าเลยถ้าคนในบ้านคุณติดคุณจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่า
อืม
นะเป็นการเตรียมตัวฮะผมผมมองว่าโควิดเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากเพราะฉะนั้นถ้าเราค้นคว้ามันแล้วก็แล้วก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกถ้าเราติดมันจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วยได้เยอะครับถ้าเกิดว่าติด
ครับ
อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้คนในบ้านมารับเชื้อจากเราได้เนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงนะฮะทำเถอะแล้วโปรดทำมากกว่าที่เขาแนะนำอีกสักหนึ่งสองเท่าด้วยจะเป็นเรื่องที่ดีต่อคุณกับครอบครัวที่สุดครับ
คือเรื่องที่มันทำให้เราทรมานใจที่สุดมันก็คือเรื่องการที่เรา เอ่อการที่เราไปอาจจะไปดูแลคนที่เรารักไม่ได้ผมผมมีญาติที่ ที่ที่เสียชีวิตในช่วงที่เป็นโควิดหลายคนเหมือนกันซึ่งเราไม่สามารถไปเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เราไม่สามารถไปงานศพได้เช่นคุณตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันก็มันก็เป็นเรื่องที่ทรมานใจเรา เรื่องที่มันสอนเราตรงนี้คือถ้าเราอยู่ถ้าเราอยู่ไม่ได้คือแสดงว่าเราเราขาดสติ
อืม
ผมว่าการที่เราอยู่ได้เราเราต้องมีสติประมาณนึงเลยแล้วเราก็ต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะทำอะไรกับตัวเราทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้าง
สอนให้เราดูแลสุขภาพครับแล้วก็รู้สึกว่าช่วงที่อย่างที่ผมบอกว่าผมช้ำที่สุดคือผมกอดลูกไม่ได้ผม
อืมอืม
ลูกมากอดผมไม่ได้อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเออเขามีค่ากับเราขนาดไหนอะไรแบบนี้แล้วพอผ่านเรื่องร้ายๆมาได้เนี่ยเราก็รู้สึกว่า ความรักแล้วก็เวลาที่เรารักใคร มากๆเนี่ยอย่างโดยเฉพาะลูกเนี่ย มันมันมันสวยงามจริงๆนะ มันสวยงามมากๆ